สวัสดีครับ ชาว FPSThailand ทุกท่านนะครับผม วันนี้ผมก็มีแผ่นรองเมาส์จากทาง Tt Sport นะครับ เป็นแผ่นรองเมาส์ที่เป็นเกรดระดับพรีเมียมเลยนะฮะ ในชื่อรุ่นว่า Tt eSPORTS Draconem นะครับ Tt eSPORTS Draconem เนี่ยก็จะเป็นแผ่นรองเมาส์ที่ ใช้เนื้อวัสดุเป็นอลูมิเนียมทั้งแผ่นนะฮะ แล้วก็จะมีจุกยางหรือเป็นเป็นแบบแผ่นยางเนี่ยเอาไว้เพื่อการลื่นที่มุมต่างๆนะครับผม และที่สำคัญเนี่ยเขาไม่ใช่แผ่นรองเมาส์อย่างเดียวเป็นแบบมีเมาส์บันจี้แถมมาด้วยนะฮะตัวนี้เดี๋ยวให้ดูว่ามันเสียบประกอบกันยังไงนะฮะ หน้ากล่องเนี่ยก็ประมาณนี้นะฮะก็จะเป็นลายที่เป็นลายทางด้าน control ของเขานะครับ เขียนว่าเป็นอลูมิเนียม base นะครับ แล้วก็ easy assembly removable ก็คืออ่าไอตัว เมาส์บันจี้ที่ผมบอกเมื่อกี้เนี่ยก็สามารถถอดเสียบได้ง่ายๆนะแล้วก็ มีข้อดีสุดๆก็คือเป็นสอง surface ก็คือ อ่าเป็นหน้าสัมผัสแบบสองแบบนั่นเองคือ control แล้วก็ speed นะครับผม กล่องสวยงามทีเดียวนะฮะ เขาบอกว่า chord groove นะครับผมก็ไม่รู้มันหมายถึงอะไรแต่ที่ ที่เราเข้าใจเนี่ยก็คือเป็นเป็นเมาส์บันจี้ ด้านหนึ่งเป็น control ด้านหนึ่งเป็น speed นะฮะ ไซส์อยู่ที่สามร้อยหกสิบคูณสามร้อยคูณห้ามิลลิเมตรนะครับผมแล้วก็ base เป็น อ่าสองมิลลิเมตรอลูมิเนียมก็คือน่าจะเป็นความหนานะฮะสองมิลลิเมตรนะฮะ Accessory ก็คือเมาส์บันจี้นั่นเองนะฮะ attachable on any size ก็คือ วางแม่งได้ทุกไซส์นั่นเอง <laughs> ประมาณนั้นนะฮะ แล้วก็ stopper เป็น non slip rubber ก็คือที่ผมบอกไปก็คือ มุมซ้ายมุมขวานะฮะ จะมี อ่าแผ่นยางเอาไว้เพื่อกันลื่นนะครับ โอเค หน้าตากล่องของเจ้า Draconem ก็ประมาณนี้นะฮะ ส่งกล่องไปเก็บก่อน นี่ก่อนจะดูแผ่นเดี๋ยวดู accessory ที่เขาให้มานะฮะ หรือของ bundle นั่นเองก็จะมี คู่มือนะครับ อันนี้ก็ไม่มีอะไรมากเพราะแผ่นรองเมาส์มันไม่ต้องใช้อะไรอยู่แล้วนะฮะ แล้วก็ non slip rubber ที่เขาบอกนะครับสำรองมาให้สองอัน นี่ หน้าตามานี้สำรองให้แค่สองอันนะครับ คุณมีสิทธิ์หายได้แค่สองครั้งนะฮะ แล้วก็อันนี้ เป็นเมาส์บันจี้นะครับ ที่ถอดประกอบได้นะฮะนี่ ผมจะหมุนให้ดู เวลาเสียบก็คือเสียบเข้าไปที่จุกมันนะครับ อย่าเสียบผิดด้านนะ ถ้าถ้าเสียบผิดด้านแม่งหันผิดด้านนะฮะ ก็เอาให้มันเหมาะสมครับ มันจะหน้าตามานี้นะเวลาเสียบ แล้วก็มีนี่ครับ เอาไว้หนีบกับแผ่น เดี๋ยวดูเลย หนีบแบบนี้ครับ นี่ สลึบเข้าไปนี่ เวลาวางกับพื้นก็จะแนบสนิทนะครับ เขาก็บอกว่า คุณเสียบตรงไหนก็ได้แล้วแต่ความถนัดเลย โอเคมาดูตัวแผ่นครับ คือถือว่าสวยแล้วก็มีขนาดที่พอดิบพอดีกับการใช้งานนะฮะ ไม่ว่าจะเป็น อาร์ ที เอส MOBA เอฟ พี เอส เนี่ยผมว่าไซส์ประมาณนี้กำลังดีนะครับ นี่ด้านนี้เป็นด้าน control นะครับ เดี๋ยวกล้องลองซูมดูผิว กับลาย Draconem ที่แบบสวยงามนะครับ นะฮะ และนี่เป็นด้าน speed ใครที่แบบ เฮ้ย เล่น เอฟ พี เอส ต้องเล่น Control เล่นพวก อาร์ ที เอส MOBA ต้องเป็น speed อะไรอย่างงี้ก็ใช้แผ่นเดียวคุ้มนะครับ สลับไปสลับมาแล้วก็เช็ดทำความสะอาดง่าย ผมคิดว่าใช้ผ้าชุบน้ำหมาดๆนะครับ เช็ด ทำความสะอาดก็ฝุ่นอะไรพวกนี้ก็น่าจะออกง่ายแล้วนะฮะก็ด้านนี้ก็จะเป็นอีกลายหนึ่งเป็นลายอ่ามังกรซ้ายล่างแล้วก็โลโก้ Tt eSPORTS ด้านบนนะครับ แล้วก็ non slip rubber ที่ผมที่เขามีสำรองมาให้สองชิ้นเนี่ย มันค่อนข้างที่จะหลุดง่ายนะครับ ถอดง่าย แต่เขาก็มีตัวล็อกให้เห็นไหมครับ แต่ตัวล็อกนี้ก็ต้องบอกว่ามันอาจจะไม่แน่นหนาสักเท่าไหร่นะฮะ ใส่กริปนี่ ก็พยายามดูแลรักษามันนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดไม่มีเนี่ย ตัวแผ่นมันจะวางไปกับพื้น แบบนิ่มๆเลย เดี๋ยวดูความหนาที่เขาบอกว่าหนาสองมิลนะฮะ นี่ฮะ แผ่นเป็นอลูมิเนียมของแท้เลยนะฮะ นี่ ดู control ผิวสากเห็นได้ชัดเลยนะครับ ก็สำหรับความแนะนำของผมก็คือ ถ้าเกิดใครที่รู้สึกว่าถ้าใช้แผ่นนี้แล้ววางกับโต๊ะแล้วมันกระด้างไปนิดนึงเนี่ย ก็อาจจะใช้แผ่นผ้าของ Tt eSPORTS ที่คุณมีอยู่เนี่ยวางก่อนแล้วก็เอานี้วางทับ มันก็จะรองข้อมือเราได้นะครับ เป็นผ้าอีกทีหนึ่งแต่ว่าเราก็สัมผัสเมาส์ที่บริเวณนี้ ก็ถือได้ว่าเจ้า Tt eSPORTS Draconem เนี่ย เป็นแผ่นรองเมาส์ที่หลากหลายรูปแบบสามารถใช้งานได้ทั้ง speed และ control แล้วก็เป็นแผ่นหนาดูแลง่ายนะครับผม ก็สำหรับใครที่สนใจนะครับ เจ้า Tt eSPORTS Draconem ตอนนี้เนี่ยก็น่าจะมีวางขายตามร้าน gaming gear ชั้นนำแล้วโดยทั่วไปนะครับ ยังไงวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
อยู่ในใจของฉันท้องทะเลก็มีเธอในวันวานฟ้าสีครามก็มีเธอในวันนั้นฉันต้องไปพบเธอที่ที่ไม่มีเธอ โลกกลมๆ